วันที่สิบสองมีใครขึ้นรายการใหญ่อีกเนาะมี
ก็มีซุปเปอร์บอล
ซุปเปอร์บอลกับลุงกิจชกยากไหมดูว่า
ก็ ก็ถามว่าชกยากไหมก็
เจอลุงกิจ
ซุปเปอร์บอลถามว่าร้อยสามหกสามเจ็ดมันก็เกี่ยงไม่ได้แล้วอะ มันก็สู้ทุกตัวต้องซุปเปอร์บอลร้อยสามหกสามเจ็ดมันต้องสู้ทุกตัว
อ่า อ่า
ใช่ไหมถามว่าสามผมถามว่าซุปเปอร์บอลสามหกสามเจ็ดเนี่ยเราไปเกี่ยงตัวไม่ได้แล้ว
ไฟต์สุดท้ายเฮียเสียดายมากกับซุปเปอร์เล็กเนาะเพราะเฮียอยากให้น้องชนะเพราะน้องตั้งใจมากใช่ไหม
ใช่ไหม ก็คือคือถามว่าเราเสียดายไหม
อ่า
ถามมวยมันกินทุกอย่างแล้วแหละ
ครับ
แต่ ไอ คิว เพราะน้องเนี่ย
อ๋อ
เขาฉลาด
ครับ
เขาไปเกี่ยวเชือกตรงที่ไม่มีกรรมการตรงไม่มีกล่องกรรมการไม่มีเซียนมวย ใช่ไหมน้องเขาฉลาดลูกลูกฉลาดเขาเขาไปเขาไปเกี่ยวเชือกตรงที่ไม่มีเซียนมวยไม่มีกรรมการมันมีมุมมุมซ้ายมือของเซียนมวยนะมันจะมีมุมนั้นนะที่ไม่มีกรรมการแล้วก็ไม่มีเซียนมวย
อ๋อ อ่าฮะ อ่า
เวลาเกี่ยวเชือกนิดเกี่ยวเชือกหน่อยเนี่ยคนจะไม่เห็น นี่คือความฉลาดของเขา
ครับ สวัสดีครับสุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับแหมเล่นมวยยุคนี้อย่าไปแช่อย่าไปโชว์ครับออกตัวหน่อยนะครับพักยกเอกชุมพรระบบอัตโนมัติครับ add ไลน์ไปเลยนะครับเข้าที่ ไลน์ แอด add ไปเลยครับ แอท เอ อี เค แปด หก นะครับ แอท เอ อี เค แปด หก ใส่ แอทข้างหน้าตัว A ตัว E ตัว เค แปด หก นะครับฝากถอนโอนไวครับเรื่องของการเงินไม่ต้องกลัวนะครับมั่นคงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายห่วงผมการันตีเองครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับทุกการบริการผมดูแลล้านเปอร์เซ็นต์ครับย้ำนะครับ แอท เอ อี เค แปด หก นะครับพักยกเอกชุมพรเป็นระบบอัตโนมัติครับ add ไปเลยนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างผมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ